โอ้ บ่ได้กินจักเถื่อลองเมืองลองเมืองนำในสันโอ้
แม่นมันสิบ่ทัน
อืมมันสิบ่ทันไผ
แซ่บ
อืม ยามเมืองคือสิเลียนแต่บ่เลียนเนาะพี่เนาะ
บ่บ่
โอ้แซ่บเลยพี่น้อง นี่แหละครับว่าลิงไตลาว มึงโอ้ อืมวงเดือน
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับผมกับผมอิแอบแซบมากับพี่ใหญ่คือเราอยู่แต่เจ้าหน้าหน่อย
แมน แมนอยู่ถึงหน้าหน่อยเขาพี่น้อง
ได้เป็นยังมาพี่ใหญ่
โอ้มันนี่
วงเดือนวงเดือน
ใส่วงเดือนพี่น้อง
อ่าหรือว่าลิงไตลาวเนาะ
เออลิงแต่เล่าพี่น้อง
ต้มเพี้ย
เออต้มใส่เพียพี่น้อง
ต้มเพี้ยก็ต้องเอาน้ำเพี้ยลงมาสดน้ำ
อืมกับ เออแมนกับน้ำพริกพี่น้องน้ำพริกขมๆแจ่วน้ำพริกขมๆพี่น้องแก้วเพียคือเก่า
โอ้ แก้ว แก้วเพี้ยคือเรา
โอ้ใส่บีหอม
เอา
หอมใส่หอมใส่เออ
เอาพริกน้ำ
เออพริก
กินได้ปะนี่
โอ้ ได้ไปเลยกินตัว
<laughs> เป็นต้มเพียได้พี่น้องเด้อ
กับ กับข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวก็มี
เอาข้าวเหนียวเพิ่นเบิ่ง
หอมใส่เออข้าวเหนียวพี่น้องเว้ยกับมันนี่กับข้าวเหนียว
ครับข้าวเหนียวไว้ข้างหลัง ใส่วงเดือนโอ้ยยกให้เพิ่นเบิ่งแนวมันเป็นแบบไหน
ใส่วงเดือนพี่น้องเอ
นี่พี่น้องโอ้
ย
้
พี่น้อง
หรือลิงไตลาวนี่ครับ
เออพี่น้องโอ้
ลิงไตลาวเนี่ยมันจะเป็นเป็นกวาดเป็นกวาดอยู่นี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 ่โอ้ใส่วงเดือน โอ้ บ่ได้กินจักเถื่อลองเมืองลองเมืองเอาจะได้เฮาบ่นี่
แมน รอบมึงพี่น้องแก่ข้าวก่อน
บ่แก่อยู่บ่
แก่แน่
แก่โอ้ยน้ำเนี่ย
เออ
จะจู่เส้นมือนั่น
อืม
โอ้ให้ค่อยก่อนนะ
อ่า เอาก่อนเอาก่อน
โอ้เอาขออนุญาตแก่ข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เออ
โอ้
โอ้
ขออนุญาตได้พี่น้อง แก่ข้าวก่อน
โอ้ ส่วนน้ำเพียมันเพีย
โอ้
น้ำมันไหล
สดำบอก เสียดายน้ำ
อืมผู้ใดปรุงคือพอดีเลยแสบเลยแหมขมบำลำเลย
น้ำเพีย โอ้ สุดยอดข้าวเหนียวข้าวเหนียวนะ
เนี่ยข้าวเหนียวอยู่ข้างหลัง
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ใช่ละโอ้นี่ข้าวเหนียวพี่น้อง
โอ้ยพี่น้อง วงเดือนเลยลิงไตลาว เอา
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ของงัวได้พี่น้องมึงมึงมันเป็นใส่ได้พี่น้อง
เป็นใส่งูอันใส่ลิงแต่เล่าพี่น้อง
ใส่งัวนี่ ลิงไตลาวคือมันจะเป็นกวาดเป็นกวาดอยู่นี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 ่ตรงนี้ได้พี่น้อง
แมน
โอ้บ่เคยได้กินเนี่ยเถื่อเด้อ ท่านบ่สั่งเคียงบ่ได้กินนี่นี่
โอ้สอกสอก
อืม โอ้โหเว้าได้เบิ่นเว้าได้ เป็นจังได หือ โอ้คือตาแสบแต่ดังเอือกมานึง
สองคำก่อนจังสิบอก
เอ้า กินน้ำในสันโอ้
มันจะประทัน
อืมมันสิบ่ทันไผ
แซ่บ
อืม อืม
แซ่บไปน้อง
อืม
อืม
เนี่ยมึงก็สิเลียนแต่บ่เลียนเนาะพี่เนาะ
บ่บ่
โอ้แซ่บเลยพี่น้อง นี่แหละครับว่าลิงไตลาว มึงโอ้ อื้อหือวงเดือน อืม
โอ้
อืมอืมอืม
มา ว่า
อืม
เนี่ย อืม
อืม
มันเลยเป็นสีมันหอมเนาะ
อืม
ว่ามันสิ อันนี้ว่าแม่น
โอ้ แต่มันหลายอยู่เลย แต่บ่เลี่ยน กินได้ เอาหยิบเลย เอา เอาต้นมันมันออกมึงนะ นี่ นี่นี่ก่อนนี่พี่ใหญ่ อือหือ
มันอยู่ส่วนใดของมันน่ะ
เป็นใส่ด้วย
บ่
นี่แหละเขาลิงไตลาว มันคนอื่นบักบกบ่แม่นบ่บักบกก็อยู่มังขาแบบนั้นเนาะ
บ่บ่ บ่บกบก <coughs> บกบักบกมันเป็นก้อน
อืมบ่
อืม
ตัวนี้ต้องใส่มันก็ลิงไตลาวล่ะวงเดือน โอ้มีแต่ในงัวเด้อ อืม อืม <coughs> พอกินเด้อเป็นไข่เลย มันอยู่พี่น้อง มันหยับละ
มัน
อืม
บ่มันคือหมูเนาะ
อืม อ๋อ แต่ถ้าเขากินสาดมันเย็นไปมันจะเป็นไข่เลย
อืมอันเป็นรส
อืม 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 เปียกัน อืม อืม อาจจะมองนี่ก็ได้ โอ้ผมเคยได้กินแน่นอนลิ้นไตลาว แต่ อีกเมนูหนึ่งที่ผมมองเห็นในพี่ใหญ่ ย่าง คือซื้อมาบ่ต้องต้มจังซี่เลยเอาไปย่างเลยผมว่าโอ้คือสินัว นี่ ตรงนี้มันเนี่ยเนี่ยตรง ที่เขามันเป็นก้อนเป็นก้อนที่เขาว่าลิงไตลาวเนี่ย ที่ตรงอยู่วงนี้วงเดือนมันเนี่ย อืม มึง อืม มันก้อนๆจังซี่มันนี่เนี่ย เอาที่เริ่มเย็นแล้วได้พี่ใหญ่
อืม แซ่บ
โอ้ได้มารอบหน้ามาอย่างดีกว่า มันจะจะบ่ขายได้ปะเนี่ย
อย่าง โอ้บวงเนาะ
อืม แล้วนี่ บ่แม่นบ่แซ่บเด้ แต่ญาติพี่น้องเป็นห่วงว่า ไขมันหลาย
ได้มาสามกิโลพี่น้อง
งุ่มไปนี่
อืม
อืม อืม เอา
แซ่บเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ
เดี๋ยว เอาไปรูปแบบใหม่ก็ได้
เอาไปย่าง
เราไปอย่างมัน
ย่าง
นี่มันเริ่มเป็นไข่ละ เดี๋ยวมันนี่เดี๋ยวพี่น้องที่ว่าด้วยไข่ไปคว้าอยู่ลำไส้ เอาบ่หาปากหอมก้อยพี่น้องในเมืองว่า มันแสบพี่น้อง แต่บางอย่างเขาก็มันแสบจริงแต่เขาก็จะไปกินหลาย ในเรื่องของสุขภาพนั้น ที่เอามาให้พี่น้องเห็นนี่คือกินในเมืองว่ากินแบบนี้ก็ได้แต่เขาก็กินโดยปริมาณที่มันเขาบ่ต้องไปกินหลายก็ได้
แซ่บพี่น้องเอ้ย
แต่บางทีก็บ่แม่นว่ากินหน่อยเด้หลายอยู่
แซ่บ โว้ยได้มาสามกิโลพี่น้อง
มันแซ่บเลยพี่น้องนี่แซ่บเลยล่ะเอา
แซ่บ
ครับมื้อนี้เป็นต้มเพียลิงไตลาวหรือว่าวงเดือนนะพี่น้องไข่อาจสิหลายจักหน่อยหนึงมันเป็นงัวเนาะ
มันเป็นงัวพี่น้อง
แต่มันหอมหอมแซ่บเลยล่ะหอมเพียน้ำแล้วก็
หอม มา ต้มใส่เพียพี่น้องเอ้ย
ในวงเดือนมันเองมันจะมีของกรุบๆอยู่นี่แซ่บ แซ่บเลย นะครับเอา ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ผมก็พยายามที่สรรหาหลายสิ่งหลายอย่างที่เราบ่เคยได้กินเนาะ
แมน
ครับที่มันกินได้
มันกินได้พี่น้อง
ครับกินพอประมาณแต่ว่าเมื่อกี้ก็บ่ได้พอประมาณหรอกถือว่ากินหลายอยู่ ครับ
สาม ได้มาตั้งสามกิโลพี่น้อง
ในเรื่องในเรื่อง ของไขมันต่างๆนี่เข้าใจอยู่บางเทื่อพี่น้องสิเป็นห่วงนะครับอันนี้ผมก็เข้าใจอยู่กับมันกินเพื่อให้พี่น้องได้เห็นว่ามันกินได้มันแซ่บอยู่
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
ครับ เอาถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปนี้ไว้สำหรับตัว
คลิปนี้ขอไว้ซ้ำนี่ละพี่น้องคลิปหนาพอกันไหมขอขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ